และนี่คือสงครามรัสเซียยูเครน ฝ่ายยูเครน และ รัสเซีย ใครจะเป็นผู้ชนะ ไปดูกัน พวกเราจะทำยังไงดีครับ หัวหน้า พวกเรามีบาซูก้ากระบอกหนึ่ง ทีมนู้นก็มีแค่บาซูก้ากระบอกหนึ่ง เดี๋ยวเจ้านะไปลอบหลังมันนะ แล้วก็ต่อยหน้ามัน เดี๋ยวข้าก็จะยิงบาซูก้าล่อมัน เจ้าก็ลอบหลังมันเลย ส่วนนี่ เป็นคน กำลังเสริมนะ เจ้าเฝ้าฐานทัพเอาไว้ เผื่อมีเรื่องอะไร จะได้ บอกพวกเรา โอเคไหม ได้เลยครับท่าน ไป ไปกัน เจ้าน่ะไปซุ่มที่ชายแดนนะ เฮ้ย แล้วเจ้าจะมาอะไรตรงตัวข้าจะเป็นไมเคิลแจ็คสันเหรอ ย่องเบา ย่องเบา อุ้ยนี่ไงชายแดน ฝ่ายรัสเซียนี่ มันกั้นชายแดนถึงตรงนี้แล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยทำเสียงเบาๆสิเฮ้ย เดี๋ยวมันก็ได้ยินหรอก โอเคนะ ข้ามีแผน ข้าเนี่ยจะยิงกำแพงนั่นก่อนเพื่อเปิดศึก ส่วนพวกเจ้านะ ก็รีบไปชายแดนด่วนเลยนะ พวกเจ้าสองคน รีบไปฆ่ามันอย่างด่วน เพราะตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้ว ได้เลยครับท่าน ไปกันเจ้ามะเขือ ชายแดนมันน่าจะไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวพวกเราข้ามชายแดนเลย ข้ามชายแดนเพื่อเปิดศึกกับพวกมัน เอาเลย เอาเลยไหม เจ้าเลยไหม เอาเลยก็ได้นะครับท่าน เอาเลยก็ได้นะ นะพี่ เดี๋ยวข้าจะยิงแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย ทำไมยิงไม่ได้ ทำไมยิงไม่ได้ เออ มันก็ยิงได้อยู่เนี่ย ทำไมอันนี้ยิงไม่ได้เนี่ย มันก็ยิงได้อยู่นี่ ทำไมมันยิงไม่ได้อะ ปืนเสียปะเนี่ย เฮ้ย ทำไมยิงไม่ได้ อู้ ทิ้งไปเลยปืนมันเสีย อ้อ ไม่ท่าน ท่านโดนปืนวาซูก้าฆ่า พวกนั้น มันต้องตาย เจอบาซูก้าไปหน่อย เป็นไง เอ่อเมื่อกี้เหมือนเห็นบาซูก้าอะไรลอยผ่าน เฮ้ยมันเปิดศึกแล้ว ยิงมันกลับดิ ยิงบ้าอะไรเนี่ย ไม่หัวหน้าหัวหน้าท่านตายแล้ว เออเมื่อกี้ข้าเห็นลูกกระสุนมันลอยมาเฮ้ยหัวหน้า เออ โอ้เกือบตกแล้วไงล่ะแต่ว่าศพหัวหน้ากำลังอยู่ตรงนั้น ยิงมันกลับ เราว่าปืนเรามีปัญหาแล้วนะ ข้าได้ เห็นลูกกระสุนมันลอย ก็ยิงกลับดิ ยิงไปไหนน่ะ เปิดศึกเลยไหมเพราะตอนนี้มันเริ่มปะทะกันแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะเฮ้ย ว้าเสียงข้ายังไงล่ะเอออุ้ย อ้าวอย่างนี้ก็เสร็จสิ เจอบาซูก้าไปหน่อยอ้อข้าขาขาดช่วยข้าด้วย เออแต่ข้าตายโอ้ไม่เหลือข้าคนเดียวแล้ว โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่าแกเสร็จแน่โอ้แต่ฉัน ขาหักแต่ฉันขาหักเออแต่ข้าน่ะมันนักบาซูก้ายิงบาซูก้าที่แท้จริงเจ้าตาย เรียบร้อย อืม แกฆ่าเพื่อนฉัน แกต้องตาย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรบุมบัมบุมบัมเดี๋ยวข้าไปดูกันหน่อยละกันว่ามันมีอะไร ลองเปิดศึกหน่อยสิ ยิงมันอุ้ยเฉียวหัวข้าเลย โอเคมีอะไรพวกทหารเอาทหารเปิดศึกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ขอโทษนะเจ้ามะเขือ โอ้ตอนนี้เหลือแกคนเดียวแล้วเหรอฮ่าฮ่าฮ่าอืมแต่ฉันก็ยังมีบาซูก้าอ้าวลืมบาซูก้าไว้ที่นู่น อือ ไม่มะเขือ มาหนึ่งต่อหนึ่งกันเลยมั้ยล่ะโอ้แต่ข้าเจ็บนะ ข้าเจ็บหนึ่งต่อหนึ่งกันเลยมั้ยล่ะเอามาดิมาดิเอามา มาดิเอากระสุนหมดสวยละฮ่าฮ่าฮ่าโดนผลักตกหน้าผาเนี่ยผลักตกหน้าผาเลยอืมอืมอืม เจอบาซูก้าฟาดหัวไปหน่อย เอ้ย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 อืมแกหัวหน้าแกไปไหนเนี่ยหัวหน้าฉันน่ะตายไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า อ่า สมน้ำหน้าเลยเออตายตาย ยิงสิ เรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่าฝ่ายยูเครนชนะแล้ว โอ้โหกับสงครามบาซูก้ารัสเซียยูเครน อือ สงครามบาซูก้ารัสเซียยูเครนนี่มันช่างดีจริงๆเรียบร้อยครับยูเครนชนะวู้ฮู้ เออแต่พวกเราตายไงโอ้ โอ้แต่ถึงพวกเราจะชนะ แต่ข้าก็มีคนเดียวอยู่ดี อ้าว no งั้นฆ่าตัวตายตามดีกว่า ฆ่าตัวตายตาม บุ้ม ตาย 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 เรียบร้อย โอ้ แล้วมันหนาวมากเลย โอ้ สงครามบ้าเลยเนี่ย ยังหนาวเลย โอ้โห